สวัสดีครับ อูบอลบุ๊คนะครับเสร็จครับรีโวชุดไฟ ดีแม็ก นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าทำอะไรบ้าง คันนี้ก็จัดชุดไฟ ดีแม็ก ก็จะมีหัวฉีดนะครับเป็นของ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า นะครับรางนะครับขึ้นรางเป็นของ อีซูซุ เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนี่ใช้เป็น อีซูซุ หมดเลยเพราะว่า ทนกว่านะครับอ่าไฟไม่เกิดปัญหาไฟโชว์ไฟ engine โชว์ทำให้รถเหยียบไม่ออกนะครับ คืออัตราเร่งแรงม้าแรงบิดเพิ่มมาแน่นอน ซุ้มเสียงเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเราจูนเองกับมือครับพุทธคุณบอลบุ๊ค remap พร้อมกับกล่อง อี ซี ยู Shop นะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถไล่ข้างที่เต็มระบบคันหนึ่งได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยลูกลูกก้านข้อเนี่ยฝาสูบเนี่ยเดิมหมด ก็คือไล่รอบข้างระบบน้ำมันนะครับปั๊ม ปั๊มเป็นปั๊มของ ยู เอส เอ นะ แล้วก็ เทอร์โบ เอฟ ห้าห้า นะครับเดินอินเตอร์ครับครบหมดนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาฟังเสียง อยู่กับที่แล้วกันเพราะว่ามืดแล้วเดี๋ยวจะส่งเสียงความรำคาญให้เพื่อนบ้านนะครับ ฟังเสียงพอครับปากหอมคอพอวันนี้ ว่าซุ้มเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคันเร่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าติดเท้ามากๆคันเร่งไม่มีรอยแบบลื่นแล้วลงช้าขึ้นช้าลงช้าไม่มีครับแตะเป็นมาแตะเป็นมาป้าป้าป้าบเลย ถูกใจเจ้าของรถเขาละคันนี้ รถซิ่งจากเมืองกาญนะครับคันนี้ บอกเลยเห็นทรงแบบนี้นะ เพื่อนๆ อย่าเที่ยวไปเล่นทรงเดชนะ <laughs> บอกก่อน ระวังให้ดีจำสีรถให้ได้ เจอแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเจ้านะโอเคฝากไว้ด้วยครับใครอยากได้แบบนี้ติดต่ออุบลบุ๊กได้ครับสวัสดีครับ